ที่คุณผู้ชมสามารถที่จะนุ่งเป็นหน้านางตรงนี้ได้เนาะเพราะฉะนั้นไกด์แพทจะนุ่งเป็นตัวอย่างแค่นี้ นะคะคุณผู้ชมก็สามารถนุ่ง เป็นลักษณะแบบนี้สำหรับผ้าไหม ผืนที่1 3,200 บาทสวยมากอาบน้ำยาเย็บริมพร้อมส่งทั่วไทยค่ะ นี่นะคะ ทำเป็นผ้าคลุมไหล่ชั้นดีได้ด้วยนะคะ ดูลายใกล้ๆกันสำหรับเบอร์1กันเลยค่ะ นี่นะคะทอเป็นลายเม็ดมะยมค่ะจะใหญ่ท้องผ้าจะเป็น สี อะไรดีนะคะสี แดงเลือดหมูนะคะ เชิงบนเชิงล่างเป็นดอกพิกุลนะคะ นี่คือสำหรับ เบอร์1มีหน้านางชายคลุยค่ะ สวยมากมีหน้านางชายคลุยนะคะ เบอร์2นี่ค่ะ เชิงบนเชิงล่าง นี่ค่ะ ไกด์แพทจะนุ่งแบบนี้ให้ดูนะคะ หน้านางคุณผู้ชมนุ่งเองได้นะคะจับพบกันครึ่งหนึ่งแล้วก็มัดตายแล้วก็ผูกก็จะเป็นหน้านางแต่ว่าไกด์แพทจะไม่นุ่งเนื่องจากว่าเสียเวลาเนื่องจากว่าเป็นวิดีโอนะคะจะถ่ายทำแล้วจะช้าก็ให้คุณผู้ชมได้ช้อปปิ้งแบบนี้จะได้รวดเร็วสำหรับเบอร์2นะคะราคา 3,200 ค่ะ ผืนนี้จะเป็นลายเม็ดพริกไทยทอยกดอกนะคะดอกชบายกดอกเม็ดพริกไทยค่ะนี่คือเสน่ห์ของผ้าไหมสุรินทร์ที่ อันดับหนึ่งของประเทศไทยมัดหมี่สวยทอสวยไกด์แพทเลือกมาแล้วจ้า สำหรับ เบอร์2นี้นะคะ ลายกันแยงนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นสีน้ำเงินนะคะเชิงบนเชิงล่างดอกพิกุลค่ะ มีหน้านาง แบบนี้นะคะ ลายกันแยงสำหรับเบอร์3ทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะยกดอกลายลูกแก้ว นี่นะคะนุ่งสด นุ่งมัดเก็บแบบนี้ก็ได้นุ่งหน้านางก็ได้ นะคะเพราะว่ามีหน้านาง สวยไหมคะ สวยมากอยู่ในตัวคน เดี๋ยวไปดูค่ะว่าเป็นลายแบบไหนสำหรับทอยกดอกลายลูกแก้วนะคะจะเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะเหมือนขนมเปียกปูนก็เรียกว่าลายลูกแก้วแล้วก็เป็นลายกันแยงแบบนี้ สำหรับเบอร์3นะคะราคา 3,200 อาบน้ำยา พร้อมส่งทั่วไทยปลายทางมีค่าใช้จ่ายค่ะ ทอยกดอกเม็ดพริกไทย นะคะ ทอยกดอกเม็ดพริกไทย มีหน้านางสวย หน้านางสวยมาก สำหรับเบอร์4ลายกุหลาบพันปี ท้องผ้าจะเป็นเม็ดมะขามนะคะ ไกด์แพทจะนุ่งแบบนี้คุณผู้ชมก็นุ่งหน้านางก็จับมาให้เท่ากันเสมอกันตรงกลางแล้วมัดตายแล้วก็พับก็จะเป็นหน้านางง่ายมากแต่ไกด์แพทจะนุ่งแล้วจะเสียเวลานะคะก็เลยถ่ายทำให้ชมลายแบบนี้ นะคะ ราคา โปรโมชั่นนะคะ 3,200 บาท อาบน้ำยาพร้อมส่งทั่วไทย ลายเม็ดพริกไทยมีหน้านาง กุหลาบพันปี สวยมากค่ะ ยกดอกเม็ดพริกไทยนะคะ นี่คือเสน่ห์ของผ้าไหมสุรินทร์ที่ สวยงามอลังการต่อไปเป็นทอยกดอก สีดำนะคะไม่ค่อยเห็นลายเม็ดพริกไทยมีหน้านางชายครุยลายนพเก้าค่ะ สวยมาก ทำหน้านางแบบปักปูมนะคะผืนนี้ 3,200 สำหรับเบอร์ 6 ค่ะ อาบน้ำยาพร้อมส่งทั่วไทยสำหรับเบอร์ 6 นี้ สวยมากค่ะคุณผู้ชม อยู่ในตัวคน ผ้าไหมสวยนะคะนุ่งหน้านางคุณผู้ชมก็นุ่งเลยนะคะแกแพทย์จะถ่ายทำแบบนี้ให้ชมเท่านั้นนะจ๊ะสำหรับเบอร์ 6 เชิงบนเชิงล่างเป็นบายสีเป็นลายนพเก้าค่ะทอยกดอกเม็ดพริกไทย มีหน้านางแบบปักปูมค่ะ สวยมาก ไม่ค่อยเห็นนะ ตัดสินใจไวๆก็จะได้เป็นเจ้าของค่ะ กระต่ายไงคะนี่มี2ผืนข้างหลังฉากนี้ด้วยนะคะราคา 3,200 บาท อาบน้ำยาพร้อมส่งทั่วไทยท้องผ้าเป็นสีออกอะไรเดีย เป็นออก ชมพูนะคะ สวยมากทอยกดอกเม็ดพริกไทยค่ะมีหน้านาง นะคะ นี่เลย สวยมากใครเกิดปีกระต่ายมี2ผืนไม่ต้องแย่งกันนะคะ นี่เลยค่ะเบอร์8สดมากสวยมากไปดูใกล้ๆกันเลยค่ะเบอร์8นะคะ นี่ค่ะ ทอสวยมากมัดหมี่สวยมาก นี่ค่ะผ้าไหมสุรินทร์ ปีกระต่ายจ้า มี2ผืนนะคะเบอร์8สวยไหมคะ เบอร์9กริดเต่านะคะเป็นลายเอกลักษณ์ของสุรินทร์สวยงามราคา 3,200 บาทเบอร์9นะคะเกล็ดเต่า นะคะ เกล็ดเต่านะคะ ท้องผ้า จะเป็นเม็ดมะขามแล้วก็ทอยกดอกเม็ดพริกไทยค่ะ นี่คือเกล็ดเต่านะคะ เกล็ดเต่า ไปดูใกล้ๆสำหรับเบอร์9นะคะ เบอร์9สวยมากค่ะคุณผู้ชมมัดหมี่สวยทอสวย ไม่แพงค่ะเพราะว่าไกด์แพทอยากให้คุณผู้ชมที่มาไม่ได้ ได้ช้อปปิ้งได้เห็น ก็ดูแบบนี้กันเลยค่ะเหมือนเห็นอยู่ที่ตลาดเลยค่ะสำหรับเบอร์9เกล็ดเต่าค่ะ 3,400 ลดให้คุณผู้ชมค่ะ จาก 3,500 3,600 ไกด์แพทโปรให้ค่ะ เบอร์10เป็นลายมงคลค่ะมังกรคาบแก้ว นะคะ เชิงบนเชิงล่างบ่ายสีค่ะเบอร์10ค่ะ เบอร์10ค่ะ สวยไหมคะ ไปชมลายใกล้ๆกันค่ะ นี่นะคะเบอร์10ทอยกดอกลายลูกแก้วสำหรับ ลายมังกรคาบแก้วลายมงคล สวมใส่เราจะเป็นมงคลต่อชีวิตเป็นผ้าคลุมไหล่ชั้นดีทอยกดอกตะกอลายลูกแก้วค่ะ สำหรับเบอร์10 3,400 อาบน้ำยาพร้อมส่งทั่วไทยราคาพิเศษค่ะ 3,600 ไม่ขาย ขาย 3,400 เพื่อแฟนคลับค่ะ กินรีมีหน้านางชายคุยแล้วก็ หน้านางยากมาก แล้วก็มัดหมี่ยากมาก 3,750 บาทสำหรับ เบอร์12ค่ะ ท้องผ้าจะเป็นสีกรมท่าทอยกดอกลายเม็ดมะยมค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ไม่ง่ายถ้าเห็นคุณผู้ชมจะบอกว่า สวยและเก่งจริงๆถ้าอาบน้ำยาจะสวยกว่านี้นะคะราคานี้พร้อมอาบน้ำยาค่ะไปชมกันใกล้ๆสำหรับกินรีร่ายรำนะคะ สัตว์ในป่าหิมพานต์หน้านางสวยมาก นะคะวิธีการนุ่งหน้านางคุณผู้ชมก็จับให้ทบกันตรงกลางแล้วก็มัดผูกตายแล้วก็พับๆก็เป็นหน้านางแล้วค่ะ ผืนนี้เบอร์12กินรีค่ะ สวยมาก สวยไหมคะ สวยทุกผืนคัดมาแล้วจ้า13เป็นผืนที่ไกด์แพทใส่อยู่เป็นลายกินรีแต่ว่าไม่มีหน้านางไม่มีกลุยแต่ว่าทอยกดอกเป็นเม็ดพริกไทยสีฟ้านะคะ ใครที่ชมถึงผืนสุดท้ายให้ราคาพิเศษ 3,050 บาทอาบน้ำยาเย็บริมพร้อมส่งทั่วไทยสำหรับเงินโอนนะคะ สวยไหม นี่เลยค่ะ นุ่งสดแบบนี้เลยค่ะสวยสวยสวยงามสวยสวยสวยเบอร์13ค่ะ จบแล้วค่ะ